ก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไพศาล นครอินดี้ และทางเพจ Facebook ไพศาล นครอินดี้นะครับ ในคลิปนี้ผมจะพามาชมบรรยากาศน้ำไหลนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับ ฝนตกทั้งเดือนเลยก็ว่าได้ครับ ตั้งแต่เดือนสิงหามายังกันยานะครับ จนมาถึงวันที่ 10 แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันสารทน้อยนะครับ ของเขมรเรานะครับ ก็ยังคงตกอีกครับ ท้องฟ้านะครับ ดูครับ ผมจะพามาทางน้ำไหล จะเป็นทางที่ไปสู่นานะครับ ซึ่งปีนี้น้ำมาหลากหลายนะครับ เพราะว่าข้างบนฝั่งนู้นครับ เขาปิดท่อไว้นะครับ เหตุผลที่เขาปิดท่อเพราะว่าเขาทำงานในโครงการก่อสร้างฝายแก้มลิงของชลประทานนะครับ ของตำบลไพศาลนะครับ ทีนี้พอปิดปุ๊บ ทางน้ำไหลมันไม่เป็นไหลไปที่คลองครับ มันก็ตกอยู่ตรงนี้ครับ แล้วมันก็ล้นนะครับ ปีนี้ล้น ทุกปีทุกปีครับ ไม่เคยมีปรากฏการณ์ที่น้ำไหลขนาดนี้นะครับ ดูสิครับ ไหลจนไม่รู้จะไหลยังไงแล้วครับ ดูครับ ผมพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร่องรอยของนกนะครับ ดูสิครับ นกมาคอยกินปลาแน่ๆนะครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ ดักไว้ตั้งแต่เช้าแล้วครับ ดูสิครับ ถ้าถูกก็โอเค พอได้เป็นกับข้าวหน่อยครับ ดูสิครับ ทางน้ำไหลจากนาของตาที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ในหมู่บ้านนี่นะครับ จนต้องเปิดทางออกตรงนี้ครับ ไหลมา ไหลมาเข้านาผมนี่ครับ จนตอนนี้น้ำไม่มีที่ระบายเลยครับ ตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้เดินสำรวจก่อนนะครับ แล้วค่อยมายกทีหลังครับ เดินสำรวจก่อน เดินสำรวจก่อน เรื่องของเรื่องมาเฝ้าดู มีคนแอบมาใส่เบ็ดนะครับ ในบ่อเลี้ยงปลานะครับ ซึ่งถ้าใส่ตามนาก็จะไม่ว่าอะไรครับ อันนี้ครับ ดูสิครับ ไหลแรงหรือไม่ครับ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ว่า ไซที่ดักไว้นะครับ จะเกิดปรากฏการณ์ เพิ่งมาใส่เมื่อช่วงสายๆนี้นะครับ ไม่รู้จะหมานหรือไม่ครับ เพราะว่า เพิ่งจะมาใส่ช่วงเช้านะครับ ถ้าถูกก็ดีครับ แต่แมว เพิ่งจะใส่ ปลาคงไม่มี นะครับ โอเคไม่เป็นไร รอ ครับรอ น่าจะเป็น ถ้าปลาเยอะก็คงจะติดให้นะครับ แต่นี่ปลาไม่ค่อยเยอะเลยครับ พี่น้อง นะครับ ก็จะดักไว้อย่างนี้ครับไปจนถึงเช้าครับ นะครับ ไปจนถึงเช้า ครับ น้ำมาทะลัก เข้าสู่พื้นที่ ครับ ตอนนี้ไม่รู้จะเต็มยังไงแล้วครับดูดิครับ ไหลอย่างเดียวเลยครับ คลิปนี้พามาชมบรรยากาศเพียงเท่านี้นะครับ ดูสิครับ ขนาดนกยังคอยมากินเลยครับ ปรากฏการณ์น้ำไหล ปีนี้น้ำหลากหลายมากครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ครับ พามาชมบรรยากาศเพียงแค่นี้ก่อนครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ